สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
หนูเตรียมเล่น RT มาแล้วครับ
ครับเยี่ยมไปเลย วันนี้นะคะเราก็ในชั่วโมงนี้เนาะ
วันของไปเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
บ้านผมใครอยู่บ้านผม
ในชั่วโมงนี้เดิมแล้วจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์ แต่ทีนี้เราเรียนประวัติศาสตร์จบแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูติว RT ให้นะคะลูกเนาะในเกณฑ์ของทั่วประเทศเขาบอกว่าเด็กๆชั้นป.1 ทั่วประเทศไทยเนี่ยจะสอบ RT ในวันที่ 1 มีนาคม แต่ทีนี้เขายังไม่ได้บอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยสอบวันที่เท่าไหร่นะคะเนาะเดี๋ยวคุณครูก็เลยจะติวให้ก่อนเลย เอาให้เก่งกว่าคนอื่นไปก่อนเลยเนาะ
ครูครับ
ครับผม
หนูขอไปฉี่ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลย
ครู
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
สวัสดีครับ อ่ะหยิบอะไรขึ้นมาเอ่ย คนที่เข้ามาแล้วหยิบอะไรขึ้นมาเอ่ยลูก
อาที
ถูกต้องเลย หยิบเล่ม RT เปิดไปหน้า 11 เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เก่งตอบคุณ
อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีก3 นาทีนะคะลูกนะ บ้านใครฝนตกบ้างตอนนี้
ได้
หนูยังไม่ตกเลย
ครับปิดเทอมใหม่อะครับ
ปิดเทอมเมื่อไหร่เนาะวันที่ยังไม่ได้รับชัดเจนนะคะ แต่คาดว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนานะคะ เดี๋ยวได้วันที่เมื่อไหร่เดี๋ยวครูจะแจ้งให้ทราบเลยเนาะคาดว่าจะเป็นช่วงกลางเดือนมีนาก็คือวันประมาณวันที่15นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก่อนนะ หรืออาจจะเกินนี้ก็ได้นะคะ
ยังไม่เห็นหน้าจอใหญ่ๆเลย
อ้าวขอบคุณนะคะ คุณครูเข้าใจว่าเด็กๆเห็นหน้าจอใหญ่ๆแล้วนะเนี่ย
บางคนน่ะ
อ๋อ ตอนนี้ที่โรงเรียนของเราก็ฝนตกปลอยๆนะคะ
ทำไมนะ
วันนี้น้องเติมเต็มเข้าเรียนด้วยเนาะ
ไม่ใช่อยู่ไป
เดี๋ยวขึ้นป.1 เลยนะคะ
ไหนเติมเต็ม
วันนี้เลยนะ <laughs>
เติมเต็มนะอายุเท่าไหร่
น้องเติมเต็มก็จะขึ้นป.1 ในปีหน้าเนาะ แล้วก็น้องของออกัสน้องออก้านะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
น้องออก้าก็จะขึ้นป.1 ปีหน้าเหมือนกันนะคะ เป็นน้องชาย
อ๋อแสดงว่าอนุบาล 3 อยู่
ใช่หรือครับแล้วมาเรียนได้ด้วยเหรอครับป.1
ใช่เข้าเรียนก่อนเลยขึ้นป.1 วันนี้เลยนะคะ
เรียนกับพี่ๆเหรอ
<laughs> ดีไหมเอ่ย <laughs>
ไม่ดี
เอ้าดีนี่เราเรียนก่อนเราก็รู้ก่อนนะคะลูกเรียนมากเราก็รู้มาก
พี่ชายหนูม .2 แล้ว
ค่ะ เราเรียนมากเราก็รู้มากเรียนมาก ทำอะไรมากเราก็ได้มากนะลูกนะ
อะไรเนี่ยใครอยู่บ้านปอม
แม่ค่ะแต่ที่ไม่ได้มีรสมะนาว อันนี้ไม่มีมะนาวใช่ไหม
อ่ะ คนไหนยังไม่ได้หยิบเล่ม RT ขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลยนะลูกนะ
พอปอ ปอปูปู
เปิดไปหน้าเท่าไหร่เอ่ย
ปู
หน้าที่ เอกค่ะ
11
แม่
ถูกต้องค่ะถูกต้องทุกคนเลยอ่ะทีนี้ถึงเวลาบ่าย 2:05 น.แล้วในหน้าตั้งแต่หน้า11จนถึงหน้าเท่าไหร่คุณครูจำไม่ได้เหมือนกันตั้งแต่หน้า11เป็นต้นไปเนาะถึงหน้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะจะเป็นเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญแล้วการอ่านจับใจความสำคัญคืออะไร มีใครรู้ไหมเอ่ย
11 จนถึง
อีกหลายหน้าเลย
11ถึง
การอ่านจับใจความสำคัญก็คือการอ่านเพื่อค้นหาสาระสำคัญของเรื่องที่อ่านนะคะว่าใคร
32 อะค่ะ
ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร ซึ่งในหนึ่งย่อหน้าจะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียวนะ ทีนี้มาดูคำว่าใครใครในเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงใครหรือว่าสิ่งใดก็ได้นะคะ อะไร ก็คือทำอะไรเนี่ยใครหรือสิ่งใดในเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังทำอะไร ที่ไหนสถานที่ที่เขากล่าวถึงในเนื้อเรื่องเนี่ย เป็นสถานที่ที่ไหนนะคะ เมื่อไรก็จะเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะคะลูก แล้วก็คำว่าอย่างไร ใครหรือสิ่งใดในเนื้อเรื่องทำอย่างไรนะคะ ในเรื่องเรื่องหนึ่งหรือในข้อข้อหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแค่ใครทำอะไรแค่นี้ก็ได้หรืออาจจะมีครบทั้ง5อย่างนี้เลยก็ได้6ทั้ง5อย่างนี้เลยก็ได้นะคะ มีอาจจะมีแค่2อย่างหรือถึง5อย่างก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูเนื้อหาของเราข้อแรกหน้า11นะคะเขาให้เราเนี่ย อ่านประโยคที่เขากำหนดมาให้ที่เป็นเส้นเข้มๆนี้เลย พออ่านเสร็จแล้วก็ตอบคำถามโดยทำเครื่องหมายกากบาทตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดเพียงตัวเดียว ข้อหนึ่ง ก่อนที่คุณครูจะบอกเทคนิคนะเวลาตัวเองจะทำข้อสอบถ้ามันมีข้อความยาวๆให้เด็กๆอ่านที่คำถามก่อน เราจะได้ไม่ลืมว่าเราจะต้องไปหาอะไรในข้อความนั้นๆนะลูกนะ ข้อหนึ่งเขาถามว่าใครอยู่บ้านป้อม ข้อความมีอยู่ว่าปุ๊ชวนปอไปเยี่ยมแป้งที่บ้านป้อมตัวละครมีใครบ้างเอ่ยมีใครบ้าง
อุ้ย
ปุ๋มป้อม
มีปุ๊
อุ้ย
แป้งป้า
มีปอ
มีปู
อ๋อม
มีปอ
แล้วก็
แป้ง
แล้วก็มี
มีแป้ง
แป้ง
ใช่
อ๋อม
เขาถามว่าใครอยู่บ้านป้อม
สอง
เปิดไมค์แล้วตอบคุณครูใครอยู่บ้านป้อมลูก้
แป ง
ครูชวนปอไปเยี่ยมแป้งที่บ้านป้อม
แป้งครับแป้ง แป้ง
แป้ง
อีกทีหนึ่งนะข้อหนึ่ง
แป้งแป้งอยู่บ้านป้อม
ปุ๊ชวนปอไปเยี่ยมแป้งที่บ้านป้อมคำถามเขาถามว่า
แป้ง
แต่มานั่งดีๆนั่งดีๆแต่มานั่งก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น
ใครอยู่บ้านป้อม กอไก่
แป้
ใหม่
ง
ขอไข่ปอคอควายแป้ง
แป้ง คอควาย คอ
แป้ง
ใครเลือกกอไก่ยกมือขอมือหน่อย
ควาย
เป็นเรื่องคอควายนะ
ใครเลือกขอไข่ยกมือขอมือหน่อย ขอไข่ก็คือปอนะ ใครเลือกคอควายแป้งขอมือหน่อย
คอควาย เออ
ถ้าเลือกข้อไหนกากบาทข้อไหนข้อนั้นเลยเฉลยนะเฉลยนะก็คือ
หนูครับหนู
คอควายกากบาท
แป้ง นั่นเอง
หนูชนะเลย ข้อแรก
ต่อไปข้อต่อไปนะ
อืม
คุณครูจะทดสอบความรู้นะคะลูกถ้าเลือกข้อไหน ก็กากบาทข้อนั้นเลยนะ
ครูครับแล้ว
ว่าไงนะ
ครูครับแล้วข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเด็กๆสังเกตไหมว่าคุณครูลืมเปลี่ยนตรงกขอคอให้เด็กๆเปลี่ยนให้คุณหน่อยลูกขีดเลยกอไก่ขีดตรงนี้ให้หน่อยเปลี่ยนเขียนว่าข้างๆว่าส้มโอให้หน่อย
ใช่ครับ
ขอไข่ขีดปอออกเลยเขียนว่ามะม่วงให้หน่อย คอควายขีดแป้งเอาเลยเขียนคำว่ามะปรางให้หน่อย
คุณครูเขียนผิดนี่นะ
<laughs> โอ้ก็ตามันร้ายอ่ะ
หนูว่าแล้วว่าทำไมเป็นครูว่ามันทำไมเป็นตัวละครมันไม่ใช่อาหารสักหน่อย
ใช่ตาลายขอโทษทีโทษทีแก้ให้หน่อยนะคะ
มันไม่ใช่อาหาร
ขอบคุณค่ะ
นั่นเหรอคะเขียน
<laughs>
ขอเขียนหน่อย
ฟังไทยมาออกเขียนสระอะแทนสระ
คุณครูตาลายเหรอ
ใช่
อาย
เลยมันมีหลายหน้าไงลูกเลยตาลายนะคะ
มะม่วง
ใช่ เขียนเสร็จแล้วบอกหน่อยนะคะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค แล้วมีใครยังเขียนยังไม่เสร็จไหมเอ่ย
ครับอย่าพึ่งนะครับหนูยังเขียนไม่เสร็จเลยหนูยังเขียนไม่เสร็จเลย
โอเค รอค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จทุกคนหรือยังเอ่ย มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
เสร็จทุกคนแล้วครับ เสร็จทุกคนแล้วครับ
เดี๋ยวขอฟังเสียงเพื่อนก่อน มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย ไม่มีนะ
อ่ะบอกคุณครูยัง
อ่ะที่คุณครูบอกว่าเทคนิคการทำข้อสอบ
หนูเขียนแล้วหนูเขียนว่าปลามอม้าป่ะ
ที่เรา
รอปลารอเรือ
จะตอบได้ทันทีเลย
คุณครูขา
ให้เราอ่านที่
ปอปลารอเรือ
หนูรู้
คำถามก่อน
ปอปลา
ว่าไงเอ่ย
รอเรือ สระอางองู
นั่นยังไง
งองู
ให้เราอ่านที่คำถามก่อนนะคะคำถามเขาถามว่า ผลไม้อะไร ที่ไม่ได้บอกสีผลไม้อะไรที่ไม่ได้บอกสีนะ
ดูฟังนะของอะไรที่ไม่ได้บอกสี
ข้อความเขามีอยู่ว่า
มะม่วงพวง โต
ข้อความเขามีอยู่ว่ามะม่วง
ส้มโอสีเขียว
พวงโต
มะปราง
ส้มโอสีเขียว มะปรางรสเปรี้ยวสีเหลืองนวลนวล
มะ ปราง รสเปรี้ยวสี เหลืองนวล
ผลไม้อะไรที่
เขียนว่าอะไรที่ไม่ได้บอก
นวล
ไม่ได้บอกสีเอ่ย
สี แบบเนี้ยที่ครูเขาอ่านให้ฟัง
กอไก่ส้มโอขอไข่มะม่วงคอควายมะปราง
อ่ะอะไรที่ไม่ได้บอกสี
ใครเลือกส้มโอกอไก่ยกมือขึ้น
ไม่ใช่มะม่วงขอไข่มะม่วง
ไม่
ใครเลือกขอไข่มะม่วงยกมือขึ้น
ครูครับ
ถ้าเลือก
อืม
ไม่
ใครเลือกคอควายมะปรางยกมือขึ้น
หนูครับ
ทีนี้คุณครูจะอธิบายให้ฟัง ว่า
ขอไข่
ดูนะ ส้มโอ อ่ะแป๊บหนึ่งนะลูกเอาใหม่เอาใหม่
คุณครูเอาผิดอันน่ะ
ใช่ผิดอันส้มโอเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยสีเขียว มะปรางเนี่ยมันบอกว่านี่ไงสีเหลืองนวลนวลแล้วอะไรที่เขาไม่ได้บอกสีอ่ะผลไม้อะไรเอ่ย
อ๋อแสดงว่าเป็นมะม่วงนวลตา
มะม่วงเหรอ
ใช
สว่
นี่ไงมะม่วงเขาบอกแค่ว่าพวงโต
คุณตั้งโจ
ถ้าตัวเองเลือกผิดไม่ต้อง
หนูลืมดู
แก้ให้คุณครูนะคุณครูอยากรู้เนาะว่าเด็กๆจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เฉลยก็คือ ข้อ ข้ออะไรเอ่ย
ขอไข่
หนูคิดว่าสีเหลือง
ไข
ขอไข่งอ
นวลนั้นนะเป็นผลไม้
่
ขอไข่นะคะ
นะครับ
ถูกต้องเลยก็คือมะม่วง
ห นู
เขาไม่ได้บอกสีนั่นเอง
คิดว่าสีเหลืองหนูคิดว่าสีเหลืองนวลตาเป็นข้อที่เป็น แค่ประโยคเดียวครับไม่ใช่
เป็นประโยคเดียวกันกับมะปรางเนาะนอกจากเขาจะบอกว่ารสเปรี้ยวแล้วเขายังบอกว่าสีเหลืองนวลนวลอีกเนาะสีเหลืองนวลนวลก็คือสีเหลือง
ถึง ผมไม่รู้เลย
ก็หนูลืมด
อ่อนๆหรือว่าสีขาวปนเหลืองนั่นเอง
ู
หนูยังไม่ได้หนู
หนูลืมดู
ยังไม่ได้กาบาทเลย
ว่ามัน
หนูไม่ทำกาบาทเลยหนูไม่กาบาท
ว่ามะม่วง มาได้บอก
โอเคเอาต่อไปข้อต่อไปมีอีกหลายข้อเลยลูกวันนี้พาทำหลายข้อนะ ข้อต่อไปหน้าที่
สีหน้าใช่ไหมคะ
12 นะคะ หน้าที่12
สีหน้าใช่ไหมคะ
วันนี้พาทำถึงหน้า14ค่ะ
อ๋อ
<laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานนะคะ
มันไปอยู่นู่น
ทีนี้ในหน้า
แม่ ร
12 นะ
ู้ก่อนว่าแบบ
ก่อนที่ ครูเคยบอกแล้วว่าก่อนที่จะอ่านโจทย์โจทย์มันยาวใช่ไหมลูกเดี๋ยวพอเราอ่านโจทย์เสร็จเราก็ต้องมาอ่านคำถามทีนี้พอเรารู้คำถามเราก็ลืมโจทย์อีกอันดับแรกอ่านที่คำถามก่อนเลยเขาถามว่า
ใช่ค่ะ
ปลา ปลาอยู่ในอะไร จำไว้นะปลาอยู่ในอะไร
อ่ะเต็มฟัง อยู่ในอะไรเต็มตั้งใจฟังนะครับ
ข้อความมีอยู่ว่า แม่ยกกล่องใส่ไข่
ฟังนะ
เอาใหม่แม่ยกกล่องไข่ใส่ตะกร้า พร้อมปลาตัวใหญ่ ส่วนลำไยใส่ไว้ในถุงผ้า เขาถามว่าปลาอยู่ในอะไร
อ่ะ ปลาอยู่ในอะไร ระหว่างตะกร้ากับกล่องแล้วก็ถุงผ้า
ตะกร้าหนูรู้เลยตะกร้า
กอไก่ตะกร้าใครเลือกกอไก่กากบาทเลย
หนู
อ่า อะไรเป็นว่าอยู่อะไร
ใครเลือกขอไข่กล่องปลาอยู่ในกล่องหรือเปล่า
ปลาอยู่ในอะไร
หนู
เอ่ย
เลือกอะไรปลา
ใครเลือก
ไม่มีทางปลาเน่า
แม่ ยก
คอ
แน่นอน
กล่องไข่
ควายถุงผ้า
ใส่ตะกร้าของปลาตัวใหญ่
กากบาทเลย
ตาก้า
ต้องอะไรตะกร้า
ก้า
อืม
ตะกร้า
เขากล่าวถึงเดี๋ยวครูอธิบายฟังเขากล่าวถึงกล่องไข่ เขากล่าวถึงปลาตัวใหญ่ แล้วก็กล่าวถึงลำใหญ่
อย่าไปโดน
กล่องไข่
นั่นอย่าไปโดนมันลูก
ใหญ่เนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนกันเลยเนี่ย สองอย่างเนี้ยใส่ในตะกร้า
ในตะกร้าพร้อมปลาตัวใหญ่
ลำไย ส่วนลำไยตรงนี้ลำไยใส่ไว้ในถุงผ้า
ก็ใส่ถุงผ้า
ปลาอยู่ในจุดๆเฉลยก็คือข้อ
ทุกคนเลย
กอไก่
อืมอย่าไปยุ่งกับมัน
ตะกร้านั่นเอง้
เย
หนูกลางไปแล้วขอไข่
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องแก้นะถ้าเดี๋ยวขอคุณครูขอดูคะแนนที่ตัวเองทำได้จริงๆเนาะเดี๋ยวคุณครูจะได้เพิ่มเติมเนื้อหาให้นะคะ
อืม
หนูมีแค่ 2 คะแนนเองหนูมีแค่2
อ่ะข้อต่อไป ข้อที่
คะแนนเอง
ข้างหลังเรียก
12ให้อ่านที่คำถามก่อนเลย หนูจิ๋วเป็นคนอย่างไร หนูจิ๋วเป็นคนอย่างไรมาอ่านที่เนื้อเรื่องกัน
อ้าวตัวเองเด็กไม่อะไรฟังว่าฟัง
หนูจิ๋วพูดจาไพเราะ
ไม่ให้เต็มทำเองแล้วนะทีนี้ รู้จะทำถูกทำผิดคุณนี่บอกให้
เมื่อพบผู้ใหญ่ รู้จักทักทายไปลามาไหว้
อะไรนะ ตั้งใจฟัง
หนูจิ๋วเป็นคนอย่างไรกอไก่ มารยาทดี ขอไข่จิตใจดี คอควายวินัยดี
วินาที
จิตใจดี
เด็กๆคิดว่า
เป็นเรื่องของ
ครับ จิตใจด
จิตใจดีก็คืออย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างแบ่งปันสิ่งของเนาะลูกเนาะ
ี
เออ
ส่วนมารยาทนะคะก็จะเป็นกิริยาวาจาพูดไพเราะ
เขาทำ คุณเพื่อเขารู้จักไหว้อะเขาเรียกว่าอะไร
กิริยาสุภาพ
อ๋อมารยา
อ่อนน้อมถ่อมตนนะ
ท
อ๋อ
คะ
หนูรู้แล้วกอไก่
อืม
กอไก่มารยาทหนูรู้เลย
ส่วนวินัย คือ ส่วนวินัยก็คืออย่างเช่นการทำการบ้านเป็นประจำ ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่เป็นประจำทำหน้าที่ตัวเองเป็นประจำนะคะ เลือกข้อไหนกอไก่
เฉลยคืออะไรอะคะ
ขอไข่หรือคอควาย เลือกเลย
ก็ไกลตรงนี้
ก็ไก่ครับ
เฉลยก็คือแทนแทนก็คือ
กอไก่ครับ
ไก่
กอไก
กอ่ นั่นเอง <laughs> ข้อต่อไปนะข้อต่อไปแล้วนะ
หนู ถูกมา 3 ข้อหนูผิดแค่ข้อเดียวก็คือ
ไม่แก้นะไม่แก้นะโอเคคุณครูขอดูคะแนนนะ
หนูผิดหน้า 11 ข้อข้อที่ 2แต่ข้อนี้หนูถูก
ค่ะ ข้อต่อ ไปข้อ
อันนี้ ต้องไปฟังครูแล้วไปเองนะครูบอกไม่ให้
หน้าที่ 13นะคะลูกหน้าที่ 13
ต้องทำเองนะลูก
หน้าที่13นะ
ใช่ ฟังนะ
หนู แก้ตรงนี้ให้ครูหน่อยลูกในกรอบนะคะขีดคำว่ากาให้หน่อย
อะไรอีกเหรอคะ
เขียนข้างบนเขียนว่ากลางนะคะก
จริง
อางอกลางให้หน่อยค่ะ
เนี่ยก็อางอกลาง ตรงนี้ที่โล่งๆเนี่ย
ผู้เขียนผิดเยอะจังเลยอะครับ
ไม่ใช่
<laughs> ก็ตามันลายช่วงนั้นงานเยอะ
อ่ะ
<laughs> เนี่ยแก้ให้แล้วนะพาแก้แล้วนะ
เออ
ทำหมดอันนี้ด้วยอะไรเหรอคะ
ถ้าหมดอันนี้ถ้าหมดเล่มนี้นะคะคุณครูจะเอาข้อสอบจริงๆ
ไล่กาเหรอครับ
ของปีที่แล้วมาให้ทำ
ไล่กากองฟ้าลูกชาวนา
แก้เสร็จแล้วยัง
คุณครูคะ
แก้เสร็จทุกคนหรือยังเอ่ย
แก้เสร็จแล้วค่ะ
เขาถามให้คุณครูพาอ่านโจทย์ก่อนนะ
จะทำด้วย
อ่านคำถามก่อนนะดูที่คำถามก่อนเขาถามว่า
เอาเต็มมาต้องไปฟังครูต้องทำเองนะ
ฉันคือใคร
ครูไม่ได้ให้บอกนะ
ข้อความมีอยู่ว่า
อยู่กลางทุ่งนา
ฉันทำด้วยฟาง
กลางแขนกลางขา
อยู่กลางทุ่งนา กางแขนกางขา หน้าตาดูดี อ่ะฉันคือใครกอไก่
คือตัวอะไรของผู้ชาย
หุ่นไล่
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 กา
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 ของผู้ชาย
หุ่นไล่กา
ขอไข่กองฟาง คอควายลูกชาวนา
อ่าหุ่นไล่กาก็กาเลย
หุ่นไล่กาหุ่นไล่กาหุ่นไล่
อ่ะเลือกเลยกากบาท
หุ่นไล่
กา
เลย
กา
หุ่นไล่กาหุ่นไล่กา
เลือกหุ่นไล่กาก็ไล่กอไก่แล้ว
เฉลยก็คือข้
เลือกกาไล่กา
ที่ทำเอง
หุ่นไล่กา
กาไล่ไก่กา
อไก่นั่นเ
ก็ไก่ไอ
ไก่ไก่
องหุ่นไล่กานี่ไงคุณครูเอาภาพมาให้ดูด้วย ฉันทำด้วยฟางอยู่กลางทุ่งนากางแขนกางขาหน้าตาดูดีดูดีไหมเอ่ย
นี
หน้าตาดูแปลกมากกว่านะครับมันดูมั่วมากกว่านะครับ
่
โอเค
โถ
อันของจริงอ่ะหน้าตาแปลกกว่า
<laughs> อ่ะข้อต่อไปนะข้อต่อไปหน้าที่13อยู่เหมือนเดิมนะคะข้อที่2นะ
แต่อันนี้ยังไม่แปลก
แม่หุ่นไล่กาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ตั้งใจฟังนะทำเอง
เอาไว้ไล่กาเลยลูกเอาไว้ไล่กา
ไว้ไล่กา
ตามชื่อมันเลย
ก็เขาบอกว่าหุ่นไล่กาเขาก็ไล่กาดิ
อ่ะ ข้อต่อไปนะคะอ่านที่คำถามก่อนนะคะลูกใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ข้อความมีอยู่ว่า พี่ชายเป็นทหาร พี่สาวเป็นครูน้าเป็นพยาบาลส่วนฉันฝันอยากเป็นหมอเขาถามว่าใครทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย กอไก่น้า ขอไข่ฉัน
ฟัง
ขอควายพี่สาว
นะ นะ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 
อ่ะเลือกข้อไหนกากบาทข้อนั้นเลย
อ่า เลยอะไร กาเลย
นะ
อืม
อ่ะคุณครูจะอธิบายให้ฟังข้อนี้พี่ชายเป็นทหารไม่ได้ดูแลผู้ป่วยแน่นอน
กาเลยไม่ฟัง ด้วย
พี่สาวเป็นครู
นะ
สอนหนังสือแน่นอน น้าเป็นอะไรเอ่ย
นะเป็นพยาบาลก็
ใช่นะเป็นพยาบาลดูแลผู้ป่วยแน่นอนส่วนฉันฝันอยากเป็นหมอแสดงว่าเขาได้เป็นหมอหรือยัง
แสดงว่าทำ ยัง
ยัง
เขาฝันอยากเป็นหมอเขาเป็นหมอเลย
ยังแสดงว่าเขายังไม่ได้ดูแลผู้ป่วยเลยนะคะ
เขาฝันอยากเป็นหมอ
แล้วก็เป็นน้าไงครับน้า
อ่า
ใช่เฉลยก็คือข้อ
น้า น้า
นะ
น้า
กอไก่นั่นเองนะนั่นเอง
น้า น้า น้าเย้
เย้
ต่อไป ข้อที่หน้าที่14นะคะ
อ่าตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
อ่านที่
ไข่ดาวไข่เจียวทำ
อืม
คำถามก่อนเขาถามว่าไข่เป็ดใช้ทำอะไรจึงอร่อย ไข่เป็ดใช้ทำอะไรจึงอร่อย ข้อความมีอยู่ว่า
ไข่เจียวไม่เอาไข่เค็มตัดไปเลยค่ะ
ไข่ดาวไข่เจียวทำมาจากไข่เป็ดและไข่ไก่ แต่ถ้าจะทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ไข่เป็ด
ไข่เป็ดแสดงว่าเป็นไข่เค็มสิครับไข่เค็ม
คำถาม
ไข่
เขา
ไข่
เค็ม
ถามว่า
เค็ม
เหรอ
ไข่เป็ดใช้
ไข่
ไข่
ทำอะไรจึง
เค็มไข่
เค็ม
อร่อย
เค็ม
แบบ
กอไก่
เค็ม
เลือกกอไก่เลือกเลยไข่ดาว
ไข่เค็ม
ไข่เค็มมาทำไหนทำไข่
ไข่เค็ม
ขอไข
เค็มคืออันไหนลูก่
ไข่เจียว
ฮะ
ไข่เค็ม
ไข่
กา
ทำไมมัน
คอ
เลยลูก
ถึง
ควาย
เจียวได้
ไข่
ไข่
ไหม
เค็มไข่
เค็ม
อ่ะ
เค็ม
ไข่เจียวได้ไหมเนี่ย
ไข่เค็ม ไข่เค็ม
คุณครูจะอธิบายให้ฟังก่อน
ไข่เค็ม
ไข่
ฟังนะ
ฮะ
นี่ไงไข่เค็มอยู่ตรงนี้
นะคะ
ไข่เค็ม
ไม่ได้แจ้งขอโทษค่ะ
ถ้าจะทำไข่เค็มให้อร่อยต้องใช้ ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
คำถามว่าไข่เป็ดใช้ทำอะไรจึงอร่อยแสดงว่าเราต้องเลือกไข่อะไรเอ่ย
ไข่เค็ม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 
เฉลยก็คือข้อ
อย่ามั่วนะ
ไข่เค็มก็ขอ
ไข่
ไข่
เค็มนั่นเอง
คอควายคอควายคอควายเย้ คอควาย
เคยกินไข่เค็มอ่ะมันเค็ม
หน่อยนะคะแนนให้ตั้งแต่หน้าที
เอากายถูกดีๆสิลูก
่11ถึงหน้าที่14เขียนคะแนนรวมให้ครูหน่อยลูกนับได้กี่คะแนน
ยังไม่กินไข่เค็มเลย ว่าไข่เค็มกินได้ไหม
หนึ่ง สอง
ได้เหรอ
เขียนคะแนนไว้หน้าสุดท้ายให้หน่อย
หกครับหกครับหนูตอนนี้หนูมีหกแล้วครับ ตอนนี้หนูมีหกแล้ว
ข้อที่ 14ทำแค่ข้อ1ข้อเดียวนะ
ข้อหนึ่งเหรอครับ
อ่าเต็ม
ใช่ข้อ
เต็ม
ข้อหนึ่ง
2ไม่
มีเท่าไหร่
คะแนน
ต้องทำนะ
คะแนน หน้า11ได้ถูกไหมหนึ่ง
แสดงว่ามีกี่คะแนนแล้ว
หนึ่งสองสาม
ห้าหกเจ็ด
สี่ ห้าหกหนูมีหกคะแนนครับ
เจ็ดคะแนน
คะแนนครับ
หกคะแนน
7 คะแนนครับ
ทีนี้ตัวเองเขียนคะแนนให้คุณหน่อยเขียนเลข7ใหญ่ๆเลย
7 คะแนนครับ
วงกลมไว้แบบนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เขียนไว้หน้าสุดท้ายนะ
อืม
เขียนเลข7ให้หน่อย วงกลมไว้เลย
ตัวใหญ่
ถ้าใครได้
หนูมีหก
ๆอืม
เท่าไหร่ก็
เขียนหน้าไหนครับเขียนคะแนนหน้าไหน
ใช่ถ้าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ก็เขียนเท่านั้น คุณครูไม่ได้เอาไปเก็บนะลูกคุณครูจะเอา
อืม
เขียนตรงไหน
มาดูหน่อยเนาะว่าเด็กๆจะได้เท่าไหร่นะคะ
ครูครับ ครูครับแล้วครูครับต้องเขียนตรงไหนครับ
เขียนตรงไหน
เป็น
หนูถูก
คะแนน
ตรงไหน
ไหม
หนูลืม
หน้าที่14เลย เขียนไว้ตรงกลางว่างๆเลย
หน้านี้หนูถูกไหม
ไหนขอดูหน่อย เอามาใกล้ๆหน่อยลูก
เต็มโชว์คุณครู
อันเนี้ย หนูถูกไหมหรือว่าผิด
เอามาใกล้ๆหน่อยไม่เห็นเลย ใกล้ๆอีกนิดนึง
แค่เท้า ได้ดู
ขึ้นข้างบนอีกนิดนึงไม่เห็นเลย โอเค โอเค เขียนได้เลยเขียนไว้หน้าในหน้านั้นตรงไหนว่างๆถูกต้องค่ะ
เนี่ย
เติมเต็มถูกต้อง
ในเที่ยวคุณครูบอกหนูว่า
โอเคเสร็จแล้วชั่วโมงนี้ยากไหมเอ่ย ยากไหมลูก
ไปอยู่ในตะกร้าหรือกล่อง
ตอนนี้
ไข่ไก่อยู่ในตะกร้านะลูกนะอยู่ในตะกร้า
แนนเขียนยังไงครับ แนนเขียนยังไงครับ ครูครับ แนนอยู่ไหนครับคำว่าแนน
ปลาอยู่ใน
แอนเหรอครับ
ปลาอยู่ในอะไร
ว่าไงนะ
แนน
กรอบกล่อง
คันคัดแนนนะครับคะแนน
ได้จริงเปล่านึกว่าเป็นคน
หนูถูกหรือเปล่า
คะแนนไม่มีช่องคำว่าคะแนนเขียนที่ว่างๆได้เลย
อ่ะ
แล้วครับ
ใช่ครับ สนุกไหมเอ่ยติวข้อสอบเนี่ย
ครูครับหนูมีแค่6 คะแนนเอง
ยากค่ะ
ไม่หนุกเลย
หนูมี 17คะแนนนะครับ
เดือตกแยะ
<laughs>
เราต้องไม่ได้ใช้แล้วอะ
ข้อนี้หนูถูกไหม
ครูครับดูสิครับหนูมีแค่ 6 เอง
ถูกลูกถูกค่ะ อ๋อข้อที่สองค่ะตะวันหญิงตะวันหญิง
เบอร์อะไร เบอร์ที่เดิม
ปะ
ตะวันหญิงข้อที่สองคือ
ทำไมหนูถึงได้7 คะแนน
ปลานะปลาอยู่ใน
ก็หนูตอบถูก 7 ข้อ
ตะกร้านะคะ
หนูอยากได้ 10หนูอยาก
ไม่ใช่อยู่ในกล่องนะ
อ๋องั้นหนูผิด
ได้ 100 คะแนนเต็มอ่ะ
เป็น
ค่ะ
งั้นหนูผิด
สอบแค่7ข้อจะเอา100คะแนน
<laughs>
โอ้แม่เนี่ย
ขอถ่ายรูปหน่อยเมื่อเช้ายังไม่ได้เจอกันเลยบางคนยังไม่ได้เห็นหน้ากันเลย
อ่ะถ่ายรูป ทำไม
ขอถ่ายกล้องหน่อยครูขอถ่ายกล้อง
หนูหาแล้วเนี่ย
ไหน
ทำไม
ถ่ายรูป
อืม
อ่ะ
โอ้โหโยเกิร์ตก็มานะคะโฆษณาโยพรีเซนเตอร์โยเกิร์ตนะคะ <laughs> ณวินข้าวหอมเบลล่าไผ่อยู่ไหมเอ่ยลูก
โฆษณาเยอะเกิน
เรื่องอะไรแล้วอ่ะ
ณวินข้าวหอมเบลล่าอยู่ไหมเอ่ย
มันดู ยูยูยู
หนูได้แค่5
ยู
คะแนนเอง
ไม่เป็นไรคุณครูไม่ได้เอาไปเก็บอะไรนะคะ
โอเคค่ะ
ครูอยากรู้เนาะว่าเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย
แล้วหนูเขียนไว้ตรงนี้
อ่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะแสดงว่าวันนี้เราทำตั้งแต่หน้า11ถึงหน้า
เออลืมตา
10
เลย
ส่งทุกหน้าเลยนะคะ
สี่
<laughs> โอเค จะถ่ายรูปแล้วนะ
มาทำท่าหล่อๆทำท่าหล่อๆ
ข้าวหอมอยู่ไหน ข้าวหอม
ไหนพี่หาวที่ทำให้
แล้วหนูขอ
เปิดไฟ
หล่อ
เปลี่ยนค่ะ
หน่อยลูกเปิดไฟหน่อย <laughs> วันนี้ไม่เห็นหน้าเขา
ซันเดย์ทำดี
เปิดไฟหน่อยค่ะโอเค
อ่ะโชว์ตุ๊กตาเลย
อ่ะ
เธอคงว่าให้หนู
ยิ้ม
โอ้เพื่อนแอคเหนื่อยแล้วเร็วพร้อมหรือยังเนี่ย
ยิ้ม
สวยไหม
ลูกพอสขยับหน้าไปอีกนิดนึงลูกขยับมาข้างนี้
อั
ข้าง
นนี้หนูไม่ได้วาดเอง
อีกฝั่งหนึ่งใช่เลย
หนูไม่ได้วาด
แม่ต้องมี
เนาะ
เองเป็นคนวาดให้
ซองเกียร์หายไปไหนเอ่ยจะถ่ายแล้วนะทุกคน
เนาะ อ่า อ่า
น้องวินขยับตัวขึ้นอีกนิดนึงลูก
พร้อมนะ
โอเค เบลล่าขยับตัวขึ้นอีกนิดนึงค่ะ กดกล้องลงก็ได้นะลูกนะ
อ่า
จะถ่ายแล้วนะทุกคน โอเคค่ะ
อ่า
1
อ่า
2 3อีกภาพหนึ่งนะคะ1 2 3โอ้โหเป๊ปซี่ก็มาเดี๋ยวครูต้องไปหากินบ้างละเป๊ปซี่โยเกิร์ตนะคะ
2 3 อ่าฮะ
โอเคสวัสดี
กล้วยหอม
ลงหน่อยบังหน้าเออ
กล้วยเค้กกล้วย เค้กกล้วยหอมด้วย
กินเป๊ปซี่แล้วมัน
นี่
ไม่
ค่ะ
หนูกินอยู่เลย
เขากิน
สำหรับชั่วโมงนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูนิ่ม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ใช่
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง บ๊ายบาย